สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่องช่างเต้านำโชคครับมื้อนี้ก็ พอกันคลิปนี้นะครับก็ มาตามแนวทางของช่างคมนะครับ อันนี้ช่างคมก็ได้มาสร้างเฮียนหลังใหม่นะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาเมืองแนวทางปล่อยให้ต่องวดเลยนะครับ ช่างคมปล่อยต่องวดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเมืองน้ำกันว่า หวยช่างคมนี่จะเป็นตัวใดเนาะ มื้อนี้ก็อยู่หน้างาน บ้านธาตุเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเข้ามาหาช่างคมกัน สวัสดีครับช่างคม
ครับ สวัสดีครับ
เป็นจังไดเนาะงวดเที่ยว
อืม
อับฮับหลุดเบิดทั้งวิ่งทั้งอันเนี่ย
ครับครับ
บ่
ครับ
ผมก็มีเขามีรุดเนาะ
นี่ ครับผม
เดี๋ยวเขามาตามต่องวด
ครับ
เป็นจังไดเฮ็ดไว้แล้วบ่
เห็นแล้วครับ
โอ้แนวทาง
แต่ว่าอยู่ในแดดพูนบาน
ค่ะ
อ่า
ว่าเลขเพิ่นเข้าหรือบ่เข้างวดนี้ครับ
ไปแก้มาแน่แก้มาแน่ โอ้ย
มาครับ ช่างเต้านำโชคนะครับมื้อนี้
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้
โอ้มื้อนี้ก็ได้มาเฮ็ดเฮียนทางนี้เนาะ
ครับผม
ผู้ใดสนใจ จะรับสร้างบ้านติดต่อช่างคมได้เลย
โอ้ยปีนี้บ่ได้นะครับ
เออ
เต็มอัดยัด
ปีนี้คิวเต็มเนาะ
ช่างคมกำลังฮ้อน
ครับผม
เอาครับเมืองนี่ละ signature ของช่างคม
เอาตัวเลขมาให้แล้วนะ
แนวทางมันต้องเป็นจังซี่เท่านั้น
ครับ
ท่านผู้ชมเข้ามาแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เศรษฐีบ้านนอกคือเก่านะครับผมอย่าลืม
เอาเดี๋ยวเอามาเมือง แนวทางของช่างคมปล่อยให้ต่องวดมันคือมืดแท้ละบัดนี้
เนี่ย
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวหันไปสีมึงกระโดด อืม
สูตรนี่สูตรเก่า
สูตรเก่าบ่
ครับ
อ๋อสูตรที่มันเข้าเต็มๆนั่นบ่
ครับผม
อ๋อเป็นจังไดเอา
ตัวนี้ สูตรนี่กำลังเดินดี
เดินดีแม่นบ่
ครับ ผมเฮ็ดไว้สองงวดเข้าสองงวดแล้วสูตรนี้
อืม
ผมเลยลงสองสูตร
คือคือนี่มีสองสูตรเลย
ครับ
มีบนล่างอยู่บ่สังคม
กะบนล่างคือเก่า
อ๋อแบบว่าให้มาบนล่างเลยเอาแนวทางเป็นจังไดมาจังไดครับ
ครับ สูตรนี้บ่
อ่าสูตรเอาสูตรแรกก่อนก็ได้สูตรบนเออ
สูตรแรกกับสูตรเคยลงทุกเทียแหละครับ
อ๋อ
ผมว่ามันหลุดสองงวด แต่ผมก็เฮ็ดสูตรสำรองผมไว้สองงวด
อืมเอานะครับ
เขาอยู่ เขาเจ็ดสามก็เจ็ดศูนย์อยู่
มีสูตรสำรองอีก
ครับ
<laughs> ครับ
บาทนี้ถ้าสุดสูตรนี้บ่เข้า ผมสิปล่อยสูตรสอง
สูตรสอง
ปล่อยสูตรสองแม่นบ่
ต่อไปสี่ตัวคือเก่าเพียงสี่แหละครับ
อ๋ออันนี้เฮ็ด
อันนี้มาให้ เอฟ ซี เบิ่งซื่อๆครับ
ให้เอฟ ซี เมืองก่อนเพื่อ เอฟ ซี ถูกใจนำเนาะ
ครับ
เพื่อถูกใจสูตรหนึ่งก็จั่งค่อยไปจัดได้เนาะ
ครับค่าบ่มักสูตรนี่เรียนสูตรนี้ก็ได้จังซี่นะ
เออสูตรนี้ก็ได้เนาะ
ครับ
เอาสูตร
บ่ได้ว่าให้จัดทั้งสองสูตร
บ่
ครับ คือบ่มักชุดนี้ เรียนชุดนี้ก็ได้จังซี่นะ
อืม
กะบนล่างคือเก่าหรือตัดลิ้นก็ได้จังซี่นะ
เอานะครับ
ครับผม
สูตรหลายหลายตัว
ครับ
หลายสูตรหลายตัวคัดเอา
อืม บ่หลายสำหรับพอสร้าง
เน้นให้แล้วแม่นบ่นี่
ครับนี่สูตรดั้งเดิมผมเน้นให้เลยหนึ่งสี่หนึ่งห้า
อ๋อสูตรดั้งเดิมเนาะ
แต่พอสร้างมักนี่ครูนี่
หนึ่งห้ากับห้าศูนย์นี่บ่
ครับผม
เอา
มักส่วนตัว
สูตรแรกของสังคมเนาะ
ครับ
วิ่งบนล่าง
ครับ
หนึ่งกับศูนย์เนาะ
ครับ
จับคู่ได้ก็มีหนึ่งสี่หนึ่งห้าสี่ศูนย์ห้าศูนย์เนาะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือสูตรที่หนึ่ง
ครับ
ส่วนสูตรที่สองที่ว่าสูตรสำรองแต่ว่าสูตรนี้เดินดีเนาะ
ครับเดินดีสูตรนี่
วิ่งไปที่สองกับสามนะครับ
ครับ
ตัววิ่งนี่คือบนล่างกระจับคู่ได้ก็มีสองห้าสองหกสามห้าสามหกนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นแนวทางของงวดวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ สังคมก็ปล่อยให้ต่องวดเลยนะครับเนาะเป็นในสังคมได้นำอยู่บ่งวดว่าหันถืออยู่บ่
บ่ถือครับ ถือแต่เก้าละเก้าห้าหลายแล้วผม
ถือถือแต่เลขวิ่งบ่ว่าหันเขาวิ่งก็บ่เข้า
วิ่งก็บ่เข้าครับวิ่งก็หลุดวิ่งสี่กับห้างวดเมื่อกี้ไอ้
อืม วิ่งสี่กับห้า
แต่ผมไปเป็นนักเก้าห้างวดนึงนี่
ครับ
กับไอ้แปดสี่
เมียนอยู่เนาะคนเล่นเก้าห้าหลายเนาะงวดเมื่อกี้เนาะออกมาเก้าเก้าเซย
สี่แปด ครับ
บ่เป็นหยังงวดนี้เอาไหม
ครับบ่เป็นหยัง
งวดนี้แล้วว่านิ่งๆแล้วเนาะ
ครับผม อืม
แล้วสูตรสองนี่มักตัวใดสังคม
นี่แล้วส่วนตัวเด้อครับสามหา
สามห้านี่บ่
ครับผม
โอ้
อืม
แผ่นกระดานสังคมนี่ต้องแบบนี้เท่านั้นเนาะครับเนาะ
ครับ
ต้องเขียนจั่งซี้มันจั่งขลังมันจั่งออกทุกงวด ถ้าบ่เขียนมันบ่ออก
ครับ
ถ้ากระดาษขาว
ครับผม
ต้องเอากล่องกระดาษครับผม
มาจากเขาอยู่ว่าหันสังคมเฮ็ด
อ๋อ
เขาศูนย์เจ็ดแต่ว่าเน้นไปให้ล่าง
อ๋อ โอ้ย
แต่ว่าศูนย์เจ็ดตัวเดียวเน้นให้เน้นให้
ครับ
เอฟ ซี
อืมทุกทุกสำนักกันเน้นล่างแล้วเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
เมียนเนาะก็ไปเน้นล่างก็
นั่งสัมภาษณ์
แต่ว่าเลขวิ่งเขาอยู่เด้
สร้างคมเลยครับผม
เออ
เขาบนล่างเลยวิ่ง
ครับ วิ่งของผมหลุดงวดมื้อนึง
งวดนี้เอาไหมนะครับเนาะมันก็มีเขามีรุดกันบ้างนะครับ
ครับผม ครับ
ก็ให้ไว้เป็นแนวทางเนาะ
ครับ
อันนี้ก็สร้างคมก็บ่รู้มันจะออกตัวใดแต่เฮ็ดไปตามสูตร
ว้าย ครับ
เฮ็ดตามสูตรถ้า เอฟ ซี ท่านใดชอบนำเนาะครับเนาะชอบนำก็จัดได้นะครับแนวทางของสังคมมีสูตรหนึ่งกับสูตรสองนะครับ
ครับ
ถือว่าสูตรสองนี่ทางเดินดีมากนะครับเนาะ
กำลังเดินดีครับ สูตรสอง
เอา เอฟ ซี ท่านใดมักนำนะครับก็จังไปจัดนะครับเนาะปีนี้เต็มเลยบ่สังคม
ครับเต็ม
งานเต็มเลยมันบ่
ครับงานเต็มครับปีนี้
โอ้ยเพื่อ เอฟ ซี อยากสร้างบ้านใหม่เนาะสร้างบ้านใหม่ก็ติดต่อสังคมได้เด้อครับเด้อ
ต้อง
เบอร์ใดล่ะสังคม
บ่
ว่าให้เบอร์เนาะ <laughs> เอ้ยสิรอถามเบอร์เนี่ยก็บ่ได้ตัวนี้
มาติดต่อถึงที่เลย
ครับบ่ครับ
เว้ย เดี๋ยวสิบ่บ่เป็นอันการทำงานนะครับเนาะ
เฮ็ดงานบ่ได้ครับบ่ได้เฮ็ดงาน
สังคมสิรับแต่โทรศัพท์เนาะช่วงนั้นปล่อยเบอร์โทรให้จนได้เอาที่มือซื้อ
ครับ
<laughs> คนโทรมาจนรับบ่ไหวนะครับเนาะ
ครับผม
เอามึงชัด
มันก็แดดแน่แหละครับมันบ่มีโฮม
ๆมันแดดแล้วเนาะอยู่หน้าใส่งานเนาะครับเนาะ
ครับบ่ทันได้มุ่ง
ท่านผู้ชมเห็นบ่เนาะมันก็มืดเนาะ
ครับ
นี่ก็มืด
เดี๋ยวจังมาตามโค้งสุดท้ายได้มุ่งแท้บัด
เออ แม่น
ได้อยู่โฮมแล้วครับ
เดี๋ยวโค้งสุดท้ายสังคมเพิ่นว่าสิ
ครับ
สิคัดเน้นเล่นบ่สังคม
อีกอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ห่มแล้วครับนี่
ครับ ครับ
ได้หอนแล้ว
ไม่ถ้าผมเน้นผมก็เน้นนี้ถ้าผมบ่มักนี่ผมก็จะเอา สามหาใส่แทนอ่า
อืมคือว่าจับสองสูตรมาใส่กันพร้อมแม่นบ่
ครับสองหาใส่แทนเพราะว่าผมมักลักผมมักลักหาบอกตรง
ครับ
ผม
งวดนี้มันบ่
ครับงวดนี้ อืมผมมักหา อืม
มักห้าสามห้าเนาะ
ครับ ผมก็จะตัดคู่นี้ทิ้มก็จะเอานี่ขึ้นมาประกอบแทน
เนี่ยอย่าไป ตัดทิมบ่สิออกดิ
เด้อ <laughs> คือเก่าสามบ่
<laughs>
ครับ
ตัดปุ๊บออกปั๊บโลดโอ้ย
อ่า ครับ
ก็ ถือว่าแนวทางก็ดีนะครับเนาะ
ครับผม
จับคู่ตัวสวยๆนี่
เอฟ ซี ก็จะว่าหลายตัวนะครับ อันนี้ผมให้มองมึงเจอเออธรรมะ
คือคือจัดสูตรเต็มมาเนาะสังคมเนาะ
อย่า
เฮา
มีสูตรหนึ่งสูตรสองนะครับ
เออเฮาจัด
ครับ
เลขสร้างพบ
สูตรเต็มมา
เพราะว่าสูตรหนึ่งมัน
จัดให้สองสูตรเลยครับ
สูตรหนึ่งมันอยากหลุดล่ะ
อ๋อครับ
งวดงวดว่าหันสูตรหนึ่งหลุดแม่นบ่
ครับ ครับ
แต่ว่ามันก็เดินดีมาอยู่
เดินดีมากอยู่แต่ว่าหลุดสองงวดล่ะ
อ๋อเพิ่งเพิ่งมาหลุด
ครับ
มันก็เป็นของเลขคำนวณเนาะ
ครับ
เฮาบ่รู้ว่ามันจะออกตัวใด ก็ให้
บัดนี้ผมเลยมาเฮ็ดสูตรสองขึ้นมาประกบกันไว้ แนมแนมเบิง
อ๋อ
บัดสูตรสองบัดเขาบานนี่
สูตรสองเข้าแม่นบ่
ครับ
เว้ยก็จัดสูตรสองโลดแหล้ว
อ่า
สามห้าก็มักนำอยู่
อ่า
สามห้า แต่ว่าก็มักห้านี่ล่ะมักห้าอย่าสังคมงวดนี้มักอยู่ห้า
ครับ ครับ อ่า
มักเลขห้าตัวเดียวนี่นะ <laughs> แต่ว่าพันได้ไปเฮ็ดดอก
ครับ เออ
เดี๋ยวจะไปคำนวณเบิ่งอยู่แต่ว่ามักอยู่ห้านี่
ไม่ผมเพิ่งเฮ็ดมื้อเช้านี่เจแดงมาปลุกเลยครับดอลลาร์อยู่เฮียน
แม่ เว้ยเจ๊แดงเอาไปแล้วตัวคันนี้
<laughs> มาปลุกอยู่เฮียนพุ่นล่ะ
ว่าสิมาก่อนหมู่บ่แม่นตัวนี้
ว่าเหลว
เจ๊แดงเพิ่นมา
เขาก็มาได้
อ่า
แล้ว
เอาเดี๋ยวเรามาสรุปหวยสังคมอีกที่นึงนะครับเนาะ
ครับ
วิ่งนะครับบนล่างมีศูนย์มีหนึ่งมีศูนย์นะครับจับคู่ได้กะสูตรสูตรหนึ่งนะครับเนาะก็จะมีหนึ่งสี่หนึ่งห้า
ครับ
สี่ศูนย์ห้าศูนย์นะครับ
ครับ
ส่วนสูตรสองก็ วิ่งบนล่างนะครับสองกับสามนะครับเนาะจับคู่ได้ก็จะมีสองห้าสองหกสามห้าสามหกนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นแนวทางของสังคมในงวดวันที่สิบหกเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้นะครับเนาะก็พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางให้ ค่ะท่านผู้ชมท่านใดชอบจะค่อยตามนะครับเนาะถ้ายังไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนสำหรับคลิปนี้
ผมจัดครับผม
สร้างเต่าก็จะขอลาไปแล้วนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ